สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงอชิรยาชัยนา
ดิฉันเด็กหญิงจิรชา หาญเวช
วันนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านหนองยางค่ะ โรงเรียนบ้านหนองยาง ตำบลพระครู อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ มีเขตให้บริการ ได้แก่ บ้านหนองยาง หมู่ที่ สี่ และบ้านศรีปทุม หมู่ ยี่สิบเอ็ด อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย ด้วยคุณธรรม
โรงเรียนของเราได้ก่อตั้งเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปรัชญาของโรงเรียนคือ ปัญญานะรานัง รัตนัง ปัญญาเป็นดวงแก้วของคน สีประจำโรงเรียนคือ สีน้ำเงินและสีชมพูค่ะ
อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย ด้วยคุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน เป็นคนดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ มุ่งสู่อาชีพ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพิ่มโอกาสให้กับผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนการสอน
มีครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนทั้งหมด สิบสาม คน บริหารงานโดยนายปราโมทย์ ทัศนจิตรกร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยาง ครูประจำการ แปด คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน
สอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนได้ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ทางโรงเรียนตระหนักถึงการอ่านของนักเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การจัดกิจกรรมเพื่อสนับสนุนการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นหลัก
โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศของนักเรียน การดำเนินตามนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนได้ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการ ได้นำนักเรียนเข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันวาดรูประบายสีระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นของกลุ่มโรงเรียนเมืองบุรีรัมย์ สาม มีแผนงานการจัดการตามแผนงานโครงการพัฒนาความฉลาดรู้ของผู้เรียน ฝึกให้นักเรียนได้ทำข้อสอบแนวพิซซ่า และส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียน
โรงเรียนบ้านหนองยางได้มีการปรับเปลี่ยนพัฒนามาต่อเนื่อง เน้นการบริหารงานเชิงระบบ มีการประชุมหารือ ร่วมมือ แก้ไขปัญหาร่วมกัน ทำให้โรงเรียนพัฒนาต่อเนื่องไปอย่างรวดเร็วในทุกๆด้าน โรงเรียนบ้านหนองยางเห็นความสำคัญนโยบายการศึกษา โรงเรียนน่าอยู่ ครูสอนดี นักเรียนมีความสุข โรงเรียนมีจุดเช็คอินที่โดดเด่นและประหยัด นักเรียนช่วยกันรักษาความสะอาดทั้งในห้องเรียน นอกห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ ห้องน้ำที่สะอาด โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เช่น โรงเลี้ยงจิ้งหรีด สวนผัก สวนมะนาว สวนมะละกอ และผักสวนครัวต่างๆ โรงเรียนของเรามีสนามกีฬาที่พร้อมในการฝึกทักษะด้านกีฬา และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โรงเรียนบ้านหนองยางได้พัฒนาความเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ ตั้งแต่เปิดทำการเรียนการสอนจนถึงปัจจุบัน มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู แหล่งเรียนรู้และด้านอื่น ๆ มาเป็นลำดับ ความเจริญเหล่านี้เกิดจากบุคลากรชุมชนของโรงเรียนบ้านหนองยางทุกคนร่วมกันสร้างมา
โดยเฉพาะด้านคุณภาพผู้เรียน ที่พัฒนาความสามารถด้านวิชาการของนักเรียน คะแนนโอเน็ตชั้น ป หก และ ม สาม สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา และเป็นลำดับที่สองของเขตพื้นที่ รวมถึงยังพัฒนาทักษะด้านร่างกาย กีฬา วิชาการ และกิจกรรมเสริมสร้างทักษะอื่นๆ โรงเรียนบ้านหนองยางขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินนิเทศติดตามทุกท่าน ขอบคุณค่ะ